สื่อการเรียนรู้ เรื่อง คุณธรรมและจริยธรรมในการทำงาน ทุกคนควรมีคุณธรรมและจริยธรรมเพื่อให้สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพและสำเร็จตามเป้าหมาย คุณธรรมและจริยธรรมมีความหมายดังต่อไปนี้ คุณธรรม เป็นหลักของความดี ความงาม ความถูกต้องในการแสดงออก ทั้งกาย วาจา ใจ ของแต่ละบุคคล ที่ยึดมั่นไว้เป็นหลักประจำใจในการประพฤติจนเป็นนิสัย ซึ่งส่งผลให้สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข จริยธรรม หมายถึง การประพฤติปฏิบัติตน ที่แสดงออกถึงความดีงามทั้งต่อตนเอง ผู้อื่นและสังคม เพื่อให้เกิดความสงบสุข ความเจริญรุ่งเรืองและเป็นประโยชน์ เก้า หลักคุณธรรมและจริยธรรมในการทำงานร่วมกับผู้อื่น หนึ่ง ความซื่อสัตย์สุจริต สอง ความขยันอดทน สาม ความรับผิดชอบ สี่ ความมีระเบียบวินัย ห้า ความสามัคคี หก ความประหยัด เจ็ด ความสุภาพและเคารพผู้อื่น แปด ความสะอาด เก้า ความมีน้ำใจ ใช้ปฏิบัติตนในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดังนี้ หนึ่ง ความซื่อสัตย์สุจริต มีความประพฤติสุจริตต่อเพื่อนร่วมงาน ตรงต่อเวลา รับผิดชอบต่อหน้าที่ จริงใจ ไม่มีอคติ สอง ความขยันอดทน เป็นผู้ที่มีความขยันอดทนในการทำงาน มีความเพียรพยายามอย่างเต็มที่และต่อเนื่อง กล้าเผชิญอุปสรรค รักงานที่ทำและตั้งใจทำหน้าที่อย่างจริงจัง สาม ความรับผิดชอบ มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย ตั้งใจทำอย่างเต็มความสามารถ ยอมรับความผิดพลาดคำเตือนและคำแนะนำของเพื่อนร่วมงาน สี่ ความมีระเบียบวินัย มีระเบียบวินัยในการทำงาน ปฏิบัติตนอยู่ในขอบเขต กฎระเบียบของสถานศึกษา หน่วยงาน หรือองค์กร ด้วยความเต็มใจ และตั้งใจยึดมั่นในระเบียบแบบแผน ข้อบังคับ รวมถึงวินัยของตนเองและสังคม ห้า ความสามัคคี เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นในการรวมพลัง ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนร่วมงาน สามารถแก้ปัญหาและขจัดความขัดแย้งได้ เป็นผู้ที่มีเหตุผล ยอมรับความคิดที่แตกต่าง ความหลากหลายทางความคิด พร้อมที่จะปรับตัวเข้าหากันด้วยสันติและสมานฉันท์ หก ความประหยัด เป็นผู้ที่รู้จักอดออม รู้จักใช้ทรัพย์สิน พลังงาน ทรัพยากร หรือสิ่งของต่างๆ โดยใช้แต่พอประมาณให้เกิดประโยชน์ที่คุ้มค่า ไม่ฟุ่มเฟือย เจ็ด ความสุภาพและเคารพผู้อื่น เป็นผู้ที่มีกิริยามารยาทเรียบร้อย พูดจาไพเราะ แต่งกายเรียบร้อย รู้จักกาลเทศะ อ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะ ไม่ก้าวร้าวหรือวางอำนาจข่มขู่ผู้อื่น แปด ความสะอาด เป็นผู้ที่รู้จักรักษาร่างกาย ที่อยู่อาศัย สิ่งแวดล้อมของตนเองได้อย่างถูกต้องตามสุขลักษณะ ถ้าสภาพแวดล้อมดี ก่อให้เกิดความสบายใจแก่ผู้ที่พบเห็น และตนเองก็ปราศจากสิ่งที่มัวหมองทั้งกายและใจ เก้า ความมีน้ำใจ เป็นผู้ที่รู้จักช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน รู้จักให้ รู้จักแบ่งปันและเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น เห็นคุณค่าในตัวเพื่อนมนุษย์ มีความเห็นอกเห็นใจ เอาใจใส่เพื่อนร่วมงาน หลักคุณธรรม และจริยธรรมในการทำงานร่วมกับผู้อื่นทั้ง เก้า ประการ หากสามารถฝึกฝน ปรับปรุง แก้ไข และพัฒนาจนเกิดเป็นลักษณะนิสัยของตนได้ ย่อมนำมาซึ่งความสำเร็จของการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข